เวลาที่เรานั่งสมาธินี่คือขอให้เรานั่งในท่าทางที่เรานั่งได้สะดวกสบาย ใครที่สามารถนั่งขัดสมาธิได้ ก็ให้เรานั่งขัดสมาธิไป ใครที่นั่งขัดสมาธิไม่ได้ นั่งพับเพียบ ก็ขอให้เรานั่งพับเพียบไป หรือก็ถ้าเรานั่งพับเพียบไม่สะดวก ขัดสมาธิก็ไม่สะดวก เรานั่งบนเก้าอี้ก็ได้นะ นั่งบนเก้าอี้ก็ได้ แล้วก็สำหรับนั่ง ไม่ว่านั่งพับเพียบก็ตาม นั่งขัดสมาธิก็ตาม จำเป็นหลังของเราต้องให้ตรงนะ ต้องให้ตรงนั่นแหละ เพราะถ้าเรานั่งไปแล้วหลังของเราไม่ตรง มันจะปวดหลัง อาการของคนที่นั่งไปแล้วปวดหลังปวดเอวเป็นต้นคือสาเหตุเกิดจากนั่งไม่ตรง นั่นแหละ นั่งบนเก้าอี้ก็เช่นกัน ก็ต้องพยายามให้ตรง วิธีที่ทำให้หลังของเราได้ตรงขึ้น เราต้องหาผ้าอะไรมาพับ ถ้าเราอยู่ที่บ้าน เราเอาผ้าห่มมาพับ แต่ถ้าเราอยู่ที่นี่อยู่ที่วัด เรามีเบาะที่นั่งนี่ ผ้าแบบนี้เป็นต้น คือเรามาพับ พับประมาณนี้แหละ เสร็จแล้วก็ที่เรานั่งไปได้สะดวกนะเนี่ย ความหนามันสูงมานิดนึง เสร็จแล้วก็มารองที่ก้นของเรานั่นแหละ แล้วเรารองแบบนี้ปั๊บ เห็นไหม รองปั๊บ ตรงขึ้นมานะ โดยเราไม่ต้อง แต่ถ้าเราไม่ได้รองนะ มันต้องยืดตัวขึ้นมา ยืดได้สักพักนั้นก็ไปอีกแล้ว <laughs> นะ มันไปอีกแล้ว ฉะนั้นคือแค่ที่เรารองแบบนี้ปั๊บ ตรงขึ้นมาเลย นั่นแหละ มันช่วยไม่ต้องให้เรานั่นแหละใช้ความพยายามมาก นี่สาเหตุที่ทำให้หลังของเรานี่แหละ มันได้ตรงมากขึ้น กับการนั่ง หรือก็ถ้าเราไม่สะดวกในการนั่งแบบนี้คือเราสามารถนั่งเอนหลังนะ ไปที่ผนังก็ได้ ก็ได้เหมือนกัน และที่สำคัญ เวลาเรานั่งนั่นแหละคือต้องผ่อนคลายให้ได้มากที่สุด ร่างกายของเราไม่ต้องเกร็งนะ ไม่ต้องเกร็ง ผ่อนคลายให้ได้มากที่สุด และมือของเรา เราเอามือขวาทับมือซ้ายก็ได้ มือซ้ายทับมือขวาก็ได้ เอามาวางเนี่ยบนหัวเข่าแบบนี้ก็ได้ แบบคว่ำฝ่ามือแบบนี้ก็ได้ หรือก็มาหงายหลังแบบนี้มาก็ได้ ไม่เป็นไร ได้ทั้งหมดนะ นั่นแหละ แล้วก็ถ้าเราวางแบบนี้รู้สึกว่ามันลำบาก เอ๊ะ ถ้ามันได้สูงกว่านี้ก็ดี บางคนคือมันมีปัญหาเรื่องเส้นเอ็นบางอย่าง เดินไหลเวียนได้ไม่สะดวก อาจจะทำให้ชาเป็นต้น ถ้าว่างแบบนี้ เอาหมอนมาวางบนตัก แล้วก็เอามือของเรามาวางแบบนี้ก็ได้ มันจะช่วยให้ทำอาการของเรานั่นแหละ มันได้ดีขึ้น ยังไงก็ตาม เวลานั่งสมาธิ ขอให้เราจัดท่าทางในการนั่งนั่นแหละ ให้ได้สบาย ถ้าเรานั่งได้สบาย สมาธิก็จะเกิดขึ้นได้เร็ว ถ้าเรานั่งได้สบาย ความสุขมันก็จะเกิดขึ้น ถ้าความสุขจะเกิดขึ้น ความสุขนั่นแหละเป็นเหตุใกล้ทำให้สมาธิเกิดขึ้นได้เร็วนะ ฉะนั้นหลังจากที่เราได้จัดท่าทางเรียบร้อยแล้ว คือต่อไปคือขอให้เรานั่นแหละ คือหลับตา เวลาเราหลับตาลง หลับตาลงมาคือการหลับตานั่นแหละ หลับ ค่อยๆ หลับลงมาเบาๆ เสร็จแล้วก็เอาสติมาวางไว้ในบริเวณปลายจมูกของเรา มาวางไว้ในบริเวณปลายจมูกของเรา เสร็จแล้วก็ให้เรา หรือก็ในบริเวณที่ลมกระทบ ลมกระทบคือหมายความว่า <coughs> เวลาเราลมหายใจไป ลมเนี่ยมันมากระทบในจุดตรงไหน ให้เราเอาสติไปวางไว้ในจุดตรงนั้นแหละ แล้วก็รู้ ลมเข้าก็รู้ ลมออกก็รู้ เข้าก็รู้ ออกก็รู้ นั่นแหละ หรือถ้ารู้สึกว่า เอ้ย มันรู้ลมได้ลำบาก ฉะนั้นวิธีที่ทำให้เรามีสติรู้ลมหายใจได้ดี คือให้เราพูดในใจ พูดในใจว่า เวลาลมหายใจเข้า ขอให้เราพูดในใจว่า เข้า ลมหายใจออก ให้เราพูดในใจว่า ออก เข้า ออก เข้า ออก ไปเรื่อยๆ แล้วถ้าเราพูดในใจแบบนี้เนี่ย รู้สึกว่า เอ๊ะ มันไม่ค่อยอยู่ มันยังไม่ค่อยรู้ลมหายใจได้ นั่นคือนับเป็นตัวเลขก็ได้ นับยังไง อย่างเช่น เข้า ออก นับว่า หนึ่ง เข้า ออก สอง เข้า ออก สาม เข้า ออก สี่ นับไปตลอดจนถึงแปด ตลอดจนถึงแปด เวลาครบแปดแล้วก็นับใหม่ เริ่มต้น นับหนึ่งใหม่ เข้าออกหนึ่ง เข้าออกสอง เป็นต้น เข้าออกเจ็ด เข้าออกแปด การบริกรรมนั่นแหละ เราทำเป็นจังหวะจังหวะเหมือนเพลงก็ได้ เพื่อให้ใจของเรามันสบาย แต่ไม่ อะไรที่สำคัญคือ อย่างเช่น มือจังหวะจังหวะยังไง เช่น เข้าออกหนึ่ง เข้าออกสอง เข้าออกสาม สบายสบายนะ สบายสบาย แล้วที่สำคัญ ลมหายใจของเรานะ ลมหายใจของเราคือหายใจตามแบบธรรมชาติ คือปกติในชีวิตประจำวันของเรา เราหายใจแบบไหน เวลาเรามานั่งสมาธิ ให้เราหายใจแบบนั้นแหละ แค่แต่เราเอาสติไปรู้ลมหายใจนั่นแหละ ห้ามตามลมที่เข้าไปข้างใน ห้ามตามลมที่ออกมาข้างนอก และไม่ต้องไปบังคับลมหายใจนะ ไม่ต้องไปบังคับลมหายใจ รู้ตามลมหายใจแบบธรรมชาติไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ แล้วก็เรานั่งไปนั่งไป รู้ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เวลาประคับประคอง ถ้าเมื่อไหร่ใจของเรามันเริ่มแวะออกไปข้างนอก แวะออกไปข้างนอก ก็บอกตัวเองว่า เดี๋ยวกลับมารู้ลมหายใจต่อเนาะ อย่าเพิ่งไปไหน เดี๋ยวเรามาอยู่กับลมหายใจ 5 นาทีก่อนเนาะ เสร็จแล้วดึงมาอยู่กับลมหายใจ แล้วก็บริกรรม ไอ้คำนับในใจนั่นแหละ เรียกว่าการบริกรรมนะ คำบริกรรม บริกรรมคือมีความหมายว่า การทำซ้ำๆ บ่อยๆ ซ้ำๆ บ่อยๆ ทำไปเพื่ออะไร เพื่อให้สติของเรามีลม เพื่อให้สติของเรามีกำลัง เพื่อจะรู้ลมเข้าและลมออกได้อย่างต่อเนื่อง นี่แหละ แล้วก็รู้ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เวลาที่เรารู้ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ไปนานไปนานไป ถ้าสติของเรารู้ลมหายใจได้ดีอะ อาการปวด อาการเจ็บเป็นต้น มันไม่ค่อยมีละ มันไม่ค่อยมีละ ฉะนั้น แต่ถ้าเรานั่งไปแล้ว ได้สักพักหนึ่ง ก็รู้สึกว่า เอ๊ะ มันปวด มันปวดมาก ถ้าเราสามารถทนได้ ก็ทนต่อ แต่ถ้าเราทนไม่ไหว เราเปลี่ยนอิริยาบถได้ อย่างเช่น เปลี่ยนจากการนั่งขัดสมาธิมาเป็นการนั่งพับเพียบได้ แต่ในขณะเปลี่ยนนั่นแหละ คือต้องค่อยๆ เปลี่ยนนะ ต้องค่อยๆ เปลี่ยนอิริยาบถ แล้วเปลี่ยนอิริยาบถ แต่สติของเรานั่นแหละ ต้องประคับประคองอยู่กับลมหายใจ แล้ว เวลาที่เปลี่ยนนั่นแหละ ไม่ต้องเปิดตานะ ไม่ต้องเปิดตาหรอก แล้วก็เปลี่ยนเสร็จแล้ว แค่เราเปลี่ยนมาปั๊บ ความสุขที่เกิดจากการเปลี่ยนอิริยาบถนั่นแหละ มันเกิดขึ้นกับเรา ฉะนั้นเวลาความสุขเกิดขึ้นตรงนั้นปั๊บ ก็รีบมาที่ลมหายใจทันทีเลย ก็รู้ลมหายใจไปเรื่อยๆ เข้าก็รู้ ออกก็รู้ ไปเรื่อยๆ ถ้ามันรู้สึกว่ามันปวดแล้วก็มันไม่ไหวจริงๆ บางครั้งอาจจะอกผงกไปด้วย ฉะนั้นถ้ามันมีอาการอกผงกเกิดขึ้น คือให้เราบริกรรมช่วย การนับตัวเลขก็ตาม บริกรรม บางคนถ้านึกคำว่าพุทโธ ทำเป็นพุทโธก็ได้เหมือนกันนะ เพราะเวลาปฏิบัติไประดับนั้น ใจมันเริ่มสงบไปสงบไป คือต่อไปคำพุทโธเป็นต้นมันก็จะหายไปเอง นั่นนะ เสร็จแล้วก็ถ้าเรามันปวดมาก ทนไม่ไหว หรือก็ง่วงนอนมาก มันไม่ไหว ก็ลุกขึ้นเดินจงกรมนะ ลุกขึ้นเดินจงกรม เดินจงกรมประมาณ 5 นาที เดิน ในขณะในการเดินนั่นแหละ คือให้เราเดินไป พยายามดูลมหายใจของเรานะ และการเดิน เดินแบบไหน เดินตามแบบธรรมชาติ ไม่ใช่เดินแบบสต็อป สต็อป สต็อปนะ คือเดินแบบธรรมชาติ แต่ไม่ต้องเร็วเกินไป และก็ไม่ต้องช้าเกินไป ให้เรามีสติ รู้ลมหายใจเข้า รู้ลมหายใจออก เดินไปนิดนึง หยุด เดินไป เดินไปประมาณ 10 ก้าว แล้วก็ไปถึงจุดข้างนั้นแล้วก็หยุด หยุด แล้วก็ยืนดูลมหายใจ ดูได้หนึ่ง สอง สามครั้งก็หันกลับมา ก็เดินมา เดินมาก็รู้ลมหายใจไปเรื่อยๆ เวลามาถึงที่ข้างในอีก หยุด แล้วก็ดูลมหายใจต่อ เราก็สามารถ การทำสมาธินี้ เราสามารถทำได้ทั้งอิริยาบถทั้งสี่เลย นั่งก็ดูลมหายใจได้ ยืนก็ดูลมหายใจได้ เดินก็ดูลมหายใจได้ นอนก็ดูลมหายใจได้เหมือนกัน ได้ทั้งสี่อิริยาบถนะ ได้ทั้งสี่อิริยาบถเลย นั้นก็ อันนี้คือสำหรับผู้ที่มาใหม่นะ ผู้ที่มาใหม่ ฉะนั้นก็เรารู้หลักแล้ว แล้วก็เริ่มนั่งเลยนะ เริ่มนั่งเลย แล้วก็ปฏิบัติ ก็เหมือนอย่างว่านะ คือที่สำคัญอีกอย่าง เวลานั่งสมาธิ เวลานั่งสมาธิคือบอกการรู้ลมหายใจนี่แหละ การที่เราวางสติไว้ในปลายจมูกนี่แหละ ไม่ต้องไปเพ่งมากนะ วางสติไว้แบบเบาๆ แบบเบาๆ แล้วก็การรู้ลมหายใจ คือไม่ต้องตั้งใจมาก คือรู้ลมหายใจแบบ รู้ลมหายใจแบบเล่นๆ นะ คือนั่งสมาธิ รู้ลมหายใจแบบเล่นๆ หรือก็เราใส่ใจว่านั่งพักผ่อน แต่ดูลมหายใจแบบเล่นๆ ไปนะ นั่งพักผ่อน แต่ดูลมหายใจแบบเล่นๆ ไปด้วย นั่นแหละ การทำแบบนี้เนี่ย ใจของเราจะสงบได้เร็ว ถ้าเราไปตั้งใจมาก อาการที่เราไปตั้งใจมากนั่นแหละ เป็นเหตุทำให้เรามีความฟุ้งซ่านขึ้นมานะ อย่าคิดว่าตั้งใจมากดีนะ ไม่ใช่นะ ยิ่งตั้งใจยิ่งฟุ้งซ่าน ไอ้การฟุ้งซ่านนี่มันเกิดจากส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งคือเกิดจากอาการตั้งใจมากนั่นแหละ ฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าเรากำลังฟุ้งมาก แสดงว่าจุดนั้นเนี่ย เรากำลังเพ่งพยายามให้มันมารู้ มารู้ตรงนี้ มาอยู่ตรงนี้ ดึง ดึง สุดท้ายมันไม่อยู่ละ เวลามันไม่อยู่ บางคนก็จนถึงเป็นมีปฏิฆะขึ้นมาเลย เอ๊ะ ไม่ได้เรื่องเลย โทสะขึ้นมา นั่งไม่ได้ละ และที่สำคัญคือต้องให้อภัยกับตัวเอง เช่น ตั้งใจว่าจะรู้ลมหายใจให้ได้ 5 นาที แต่มันไม่ได้นะ มันคิดไปนี่ไปนู่น บอกว่า เอ้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวตั้งต้นใหม่เนาะ ตั้งใหม่ ตั้งใหม่ ถ้ามันแวะไปอีกบอกว่า พอแล้ว อย่าเพิ่งไปเที่ยวมาก ดูแค่ 5 นาทีเนาะ แค่นี้ก่อน ดูลมหายใจ 5 นาที เสร็จแล้วก็มาอยู่กับลมหายใจของเราต่อไปอีกไป คือใจของเราแหละ ถ้าเราไปดุกับเขา เขางอนนะ เหมือนเด็กน้อยนะ งอน เขาจะไม่อยู่แล้ว ฉะนั้นคือเราต้องปรับโยนใจตัวเอง ปรับโยนใจตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง ผู้ที่ปฏิบัติได้ดีละ ผู้ที่ปฏิบัติได้เร็ว คือเป็นคนที่ให้อภัยกับตัวเองเป็น เป็นผู้ที่รู้จักการแผ่เมตตาให้ตัวเองเป็น แล้วเป็นผู้ที่ให้กำลังใจตัวเองเป็น คือต้องให้กำลังใจกับตัวเอง และต้องให้เมตตากับตัวเองด้วย อย่างเช่น ถ้ามันฟุ้งมากๆ บอกตัวเองว่า ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกาย สบายใจ ปลอดภัย ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกาย สบายใจ ปลอดภัย ทำแบบนี้บ่อยๆ จนกระทั่งใจมันเริ่มสงบ ใจมันเริ่มสงบ เสร็จแล้วก็ เวลาใจมันเริ่มสงบดีแล้วก็กลับมาที่ลมหายใจต่อนะ ที่ลมหายใจต่อ นั่นแหละ นั้นก็ขอให้ญาติโยมทุกคนก็พากันนั่งสมาธิไปนะ นั่นเนี่ย เราจะมีเวลานั่งบ้าง เดินบ้าง โน่นจนกระทั่ง 3 ทุ่ม 30 นาที เวลาเราเปลี่ยนอิริยาบถ คืออยู่นี่แหละ คือถ้าเรานั่งไปรู้สึกมันปวดหลังปวดเอวก็เดินจงกรมนะ ถ้าเดินก็พยายามทำเสียงเบาๆ จะได้ไม่ต้องรบกวนแก่ผู้ปฏิบัติ ถ้าเราสามารถออกไปเดินข้างนอกได้ เราก็เดินข้างนอกได้ เสร็จแล้วก็ถ้าเรานั่งที่นี่มันไม่สะดวก ก็นั่งบนเก้าอี้ข้างนอกก็ได้ นั่นแหละ ตลอดจนถึงเวลา 3 ทุ่มค่อยไปพักนะ นี่แหละ นั่นคือการปฏิบัติกับอาตมาแบบสบายๆ ไม่ต้องกังวลหรอก ถ้าอยู่ที่บางที่ก็บอกว่านั่ง 1 ชั่วโมง ต้องไป 1 ชั่วโมงเลย ไม่ให้ขยับตัวเลย แต่อาตมาไม่ให้ทำแบบนั้นนะ ถ้าเจ็บปวด แล้วก็ปวดหลังเป็นต้นก็เปลี่ยนอิริยาบถอะไรได้นั่นแหละ แล้วก็นั้นก็ขอให้โยมทุกคนตั้งใจปฏิบัติกันไปนะ แต่สำหรับโยมที่ต้องการสงบอารมณ์คือเนี่ย คือสามารถไปโน่นที่ข้างในเจดีย์นั่นแหละ หลังจากที่ได้สอบอารมณ์เสร็จแล้วก็กลับมานั่งต่อ กลับมานั่งต่อ แล้วก็ตอนเช้าก็ตอนตี 4 ตี 3 ครึ่งก็ลุกขึ้นมา ไม่ว่ามีเสียงระฆังก็ตาม ไม่มีเสียงระฆังก็ตาม ก็ต้องลุกมานั่งสมาธิ ปรารภความเพียรของเรา จนกระทั่งตอนโน้น ตอนตี 4 จึงจะทำวัตรนะ นั่นก็ขอให้โยมนั่งสมาธินี่ตั้งใจว่าปฏิบัติสมาธิเพื่อจะบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ นั่นก็ขอให้โยมทุกคนตั้งใจปฏิบัติด้วยกันเถอะ มาก็ของดการใช้เสียงแต่เพียงแค่นี้ เจริญพร.